ไหนๆก็มาประเด็นแม่ลูกแล้วไปถึงอีกหนึ่งคุณแม่ที่แบบว่าโอ้ก็ยังคงน่ารักแล้วก็ยังคงสวยเสมอครับคุณแม่น้ำชาของเรานะฮะกับลูกชายครับน้องน้ำทะเลน้ำชาน้ำทะเล
ค่ะ อืม น่ารักเนาะ
โอ้น่ารักลูกชายวัยแค่ขวบเดียวเท่านั้นเองครับนะฮะเนี่ยิฮะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณแม่เนี่ยเขาวางโปรแกรมไว้ให้กับลูกชายเนี่ยแน่นมากๆกิจกรรมต่างๆนานาฮะไม่ว่าจะเป็นการเสริมพัฒนาการทั้งกายภาพสมองความคิดสร้างสรรค์น้ำชาวางตารางไว้ให้กับลูกชายเต็มเอียดเลยแหละครับคุณ
อุ้ยดูด โอ้โห นี่คือ1ขวบนะที่พูดมา
1 ขวบ
1ขวบนะคุณผู้ชมตารางต่างๆนานาเนี่ยนะคะล่าสุดค่ะคุณแม่น้ำชาก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะทีมข่าววันบันเทิงเราก็เลยถามเลยว่าเรื่องของการเลี้ยงลูกเป็นยังไงเธอยอมรับค่ะว่าวางแผนไว้หมดแล้วนะคะเสริมพัฒนาการให้ลูกทุกอย่างเอาตั้งแต่2เดือนก่อนนะคุณผู้ชมเมื่อตั้งแต่2เดือนก็คือพาลูกอะไปว่ายน้ำแล้ว2เดือนเลยปอมแปมปอมแปมให้ลูกแบบเอาตัวรอดอะไรแบบนี้โตมาหน่อยค่ะเข้าคลาสปีนป่ายร้องเพลงแต่เอางี้ฟังดูกิจกรรมคือแน่นมากลูกยัง1ขวบแบบนี้เนี่ยนะคะขอเรียกเลยว่าเป็นคุณแม่นักวางแผนได้หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ โห2 เดือน
คิดว่าชิลนะ ตอบตอนนี้คือชิลแต่หน้างานไม่รู้ <laughs> หน้างานอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้าง plan อะ ไม่ค่อยปล่อยให้เป็นธรรมชาติ plan ทุกอย่างบนกระดาษ เหมือนแบบเป๊ะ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  เป็นระเบียบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอะด้วยความเป็นแม่เข้าใจว่าถ้าเป็นแม่ดูอยู่อะจะเข้าใจว่าเราอยากจัดเต็มให้ลูกทุกเรื่อง และดีที่สุดแบบสุดความสามารถอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือพอเขาก้าวไปในอายุของเขาอะที่เขาสามารถทำนู่นทำนี่ได้ใช่ไหมคะ มันจะมีเป็น step เลยอะ Google ก็ได้ว่าเด็กอายุเนี้ยทำอะไรได้บ้าง จะต้อง input จะต้องใส่อะไรเข้าไปบ้าง เราก็จะแบบเต็มที่ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ1ขวบจัดอัดเข้าไปอีก ขวบครึ่งอัดเข้าไปอีก2ขวบอัดเข้าไปอีกอะไรเงี้ย คือเราก็ plan ว่าเราอัดทุกสิ่งที่แบบเหมาะกับอายุของเขาอะค่ะในทุกๆช่วงอะไรเงี้ย
โอ้นะฮะตบมือฮะนักวางแผน
ทำไมถึงตอบว่าชิลนะคิดว่าชิล
ชิล
<laughs> วางแผนอยู่นะคะ
ใช่ครับยังไงก็เรียกได้ว่าวางแผนอนาคตเพื่อลูกชายสุดที่รักแหละครับ
ใช่ถูกต้องนะคะ